สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ก็ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมี ข้อมูลของสูตรคำนวณมาให้ดูอีกหนึ่ง วิดีโอนี้นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นชุด2ตัว จะไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะสูตรนี้นะครับเป็นสูตรข้ามงวดนะฮะ ข้ามงวดยังไงครับก็คืองวดที่1บวกกับงวดที่2นะฮะแล้วก็ไปหวังผลงวดที่3 สูตรนี้เป็นสูตรผสมนะฮะ ไปดูตัวเลขนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวลองไปตามดูกันนะครับว่าตัวเลข ที่ว่าน่าสนใจนะ เด็ดแค่ไหนครับไปที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวมา ติดตามดูการคำนวณกันนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นชุดสองตัว บนแล้วก็ล่างนะฮะ เป็นสูตรข้ามงวดนะครับ นะฮะ เรียกว่าสูตรผสม ข้ามงวด ก็คืองวดที่1บวกกับงวดที่2หวังผลงวดที่3นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรกันครับ ข้อมูลสูตรนะฮะ ก็เป็น หมายเหตุไว้ก่อนนะครับเป็นต้นฉบับนะฮะ ก็เพราะเพิ่งคิดออกมาแล้วก็เอามา นำเสนอที่นี่ที่แรกและก็ที่เดียวนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลักสิบมันจะมาตัวไหนบ้างฮะ ข้อมูลสูตรนี้หลักสิบ หลักสิบครับ เราจะใช้หลักร้อย หลักร้อยบนนะฮะ หลักร้อยบนบวกกับ หน่วยบน หน่วยบนของงวดที่1นะฮะ แล้วก็บวกกับ หลัก หน่วย หลักหน่วยล่างนะ ของงวดที่2แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ เลข1นะ นี่นะครับคือข้อมูล ของหลักสิบนะฮะ เดี๋ยวมาตามต่อที่หลักหน่วยครับว่า จะใช้ หลักไหนครับมาบวกกันนะฮะ ข้อมูลหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนี้เราจะใช้ เลข หลักสิบ หลักหน่วยนะหลักหน่วยนะเลขหลักหน่วยครับ เลขหลักหน่วยของ3ตัวหน้า ครั้งที่1นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกับหลักสิบ 3ตัวหน้า ครั้งที่ 2ของ งวดที่ 1ครับ แล้วก็ไปบวกกับหลักร้อย ของ3ตัวหน้า ครั้งที่2งวดที่ งวด2ก็มีเท่านี้แหละครับข้อมูลของหลักสิบนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปดูการคำนวณกันนะครับคำนวณ ก่อนที่จะคำนวณแล้วก็ต้องไปเอาเลข ผลการออกรางวัลนะฮะ เราจะเริ่มมาตั้งแต่งวดประจำวันที่16เดือน8เลยนะฮะ16เดือน8ครับ ผลของการออกรางวัลนะรางวัลที่1ก็คือ8 1 1 8 5 2 2ตัวท้ายนะครับอยู่ที่5 0นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 5 2 5นะ ครั้งที่2ก็คือ1 4แล้วก็2นะ งวดประจำวันที่16เดือน8นะฮะแล้วก็มาต่อที่งวด อันนี้ ก็เขียนผิดนะฮะเป็นงวดประจำวันที่1นะฮะ1นะฮะ แล้วก็มาที่16นะฮะ มันต้องเป็น1แล้วก็16เดือน8นะฮะ16เดือน8นี่9 9 4 9 9 4นี่8 6 5นะครับ8 6แล้วก็5 2ตัวอยู่ที่6 3นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 0แล้วก็2ครั้งที่2ก็คือ2 4แล้วก็7นะ งวดประจำวันที่1เดือน9ฮะ รางวัลที่1ก็อยู่ที่5 0 6 3 5แล้วก็6นะ3ตัวนะ2ตัวท้ายนะครับอยู่ที่3 1นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็1 3แล้วก็1นะ ครั้งที่2ก็คือ0 1แล้วก็2นะ มาต่องวดประจำวันที่16เดือน9ครับ16เดือน9เลขที่ออกก็คือ0 7 4 6 4 6นะ2ตัวท้ายก็อยู่ที่5 8นะ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ7 4 0นะฮะ ครั้งที่2ก็คือ5 1แล้วก็2นะฮะ แล้วก็มาต่อที่ งวดประจำวันที่1เดือน10ฮะ1เดือน10ฮะ เลขที่ออกก็คือ8 7 6 9 7 8ครับ สองตัวท้ายก็อยู่ที่7 7นะฮะสามตัวก็อยู่ที่8 4 3นะฮะ ครั้งที่1นะครั้งที่2ก็คือ5 3 2นะ มาดูต่อนะครับข้อมูลงวดประจำวันที่16เดือน10นะฮะ16เดือน10เลขที่ออกก็คือ5 0นะฮะ0 5แล้วก็8นะ6 9 6 2ตัวท้ายอยู่ที่6 1นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็9 5 5ครั้งที่2ก็คือ5 3 1ครับ ต่อมาก็คืองวดประจำวันที่เราต้องการหาเลยนะครับก็คือ1เดือน10นะฮะ1เดือน11นะฮะที่เราต้องการหานะ1เดือน11นะ1พฤศจิกายนนะครับ เรามีข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลยนะครับ เราเริ่มคำนวณกันเลยนะฮะ ก่อนคำนวณเราก็ต้องไปดูข้อมูลก่อนนะฮะข้อมูลมีว่าอย่างไรบ้างฮะ หาหลักสิบ ข้อมูลหลักสิบนะครับ ข้อมูลหลักสิบนี้ตามสูตรนะครับก็คือร้อยบนนะฮะบวกกับหน่วยบนของงวดที่1นะฮะแล้วก็บวกกับหน่วยล่างของงวดที่2แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่นะครับ มาดูว่าร้อยบนคือตัวไหนฮะ ร้อยบน ของ งวดที่1ก็คือตัวนี้นะฮะร้อยคือตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัว หลักหน่วยนะฮะตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ สองตัวนี้แล้วก็ไปบวกกับ หลัก หน่วยล่างของงวดที่2คือตัวนี้ครับ ชุดนี้เราก็จะมา บวกกันครับ บวกกันแล้วเราก็ไปวางไว้ที่หลัก10นะฮะ นี่ครับวางที่หลัก10เลยครับ ตัวนี้ก็บวกกันเลยนะครับ8บวกกับ2ได้10ครับ10บวกกับ3ได้13วางที่3ครับ แต่สูตรนี้จะบอกว่าบวกด้วยคงที่1นะฮะก็บวกด้วยคงที่1ก็จะเป็น3กับ4นะฮะ ก็เพิ่มไปอีก1แต้มนะฮะ เป็น3กับ4ครับชุดนี้นะฮะ หลัก10จะได้3กับ4ลองไปเทียบกันดูนะฮะ3กับ4นี้มันก็จะมาเนี่ยงวดที่3เลยนะฮะก็คืองวดที่1บวกกับงวดที่2ไปเช็คผลงวดที่3ก็คืองวดวันที่1เดือน9เลยนะฮะ เลขที่ออกเลย3 5 3 5 6 3 1ฮะมันอยู่ที่3เนี่ยหลัก10นะฮะ ก็เข้ามาที่หลัก10นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับนะครับไม่ต้องดูข้อมูลข้างบนเลยฮะเราดูตามสูตรที่เราเขียนเอาไว้นี่เลยนะฮะนี่นะฮะ หลักเส้นตามเดียวกันเลยนะฮะหลักร้อยครับแล้วก็หลักหน่วยครับ แล้วก็มาบวกกับหลัก ของ งวดที่2นะฮะงวดที่1บวกงวดที่2นะฮะ ก็เป็นหลักหน่วยของ หลักหน่วยล่างของงวดที่2นี่นะฮะ บวกอย่างนี้นะเราก็จะดึงต่อไปวางที่หลัก10กันเลยครับ วางที่หลัก10นะฮะ ก็จะเป็น8บวกกับ5ได้13นะครับ13บวกกับ1ได้14 14เราก็วางที่4เลยครับ วางที่4แล้วก็บวกต่อไปอีก1แต้มนะฮะเป็น5นะฮะเป็น4กับ5นะครับชุดนี้นะฮะ แล้วก็ไปเทียบดูได้เลยครับทั้งงวดที่3ของ ชุดนี้ก็คืองวดประจำวันที่16เดือน9ครับ4กับ5ใช่ไหมฮะ4นี่บนนะฮะ5นี้ล่างนะฮะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยชุดนี้นะฮะหลัก10นะครับ เห็นไหมมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยฮะ แล้วก็ไปหาต่อเลยครับอย่างงวดต่อไปเลยครับหาของงวดประจำวันที่1เดือน10นะครับ1เดือน10ในข้อมูลของ1เดือน9กับ16เดือน9ข้อมูลนะเป็นหลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็หน่วยล่างนี่นะฮะ3ชุดนี้บวกกันครับ เราก็จะมา บวกกันเลยครับ ชุดนี้บวกกันแล้วไปวางที่หลัก10ครับ นี่นะ เป็นคำนวณเลยนะครับ3บวกกับ6ได้9ครับ9บวกกับ8ได้17ครับวางที่7เลยครับ แล้วก็ต่ออีก1แต้มตามสูตรฮะ ก็จะเป็น7กับ8นะฮะ ชุดนี้ได้7กับ8ครับ ไปตรวจสอบดูครับว่า ถูกต้องตามนี้ไหมนะ7กับ8นะครับ ก็จะไปดูครับ นี่นะฮะเป็นงวดของวันที่1เดือน11เนี่ยเป็น7กับ7ทั้งคู่เลยนะฮะเห็นไหมมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย7ชุดนี้นะฮะ เป็นเลขหลัก10นะฮะ ก็ไปต่อเลยครับ งวดวันที่1เดือน จะเอาข้อมูลของ16เดือน9กับ1เดือน10ฮะบวกกันแล้วก็จะมาหาดูผลวันที่1เดือน16เดือน10นะฮะ หา ผลของงวดประจำวันที่1เดือน10ดูนะฮะ ของ16เดือน10นี่ฮะ1เดือน9กับ1เดือน10บวกกันนะฮะ ก็มาดูครับหลักร้อยหลัก หน่วยบน แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ชุดนี้ ก็บวกกันได้เลยครับ บวกกันแล้วเราก็ไปวางที่หลัก10เลยนะฮะ หลัก10ครับ เป็น6บวก6ได้12ครับฮะ12บวกกับ7ได้19กับวางที่9เลยครับ วางที่9แล้วก็ต่อไปอีก1แต้มนะฮะตามสูตรครับเป็น10นะครับ10ก็คือเลข0ตัวเดียวนะฮะตัวหลังนะฮะ ก็จะเป็น9กับ10นะครับชุดนี้เราลองไปเทียบกันดูนะครับงวดประจำวันที่16เดือน10ครับ นี่ฮะ ผลการออกรางวัลก็คือ696แล้วก็61นี่นะฮะ9ครับนี่ฮะมันเป็น9กับ0นะฮะก็จะได้เลข9เลขบนฮะชุดนี้เข้าบนนะฮะ มาหาต่องวดประจำวันที่10 1เดือน 1เดือน11เลยนะฮะนี่แหละครับ1เดือน11ฮะ จากข้อมูลสูตร1เดือน10เลขหลักร้อยกับหลักหน่วย ของงวดที่1แล้วก็บวกหลักหน่วยของงวดที่2นี่นะฮะ จะบวกกันเลยนะครับนะฮะ9บวกกับ8ได้17ครับ17บวกกับ1ได้18นะครับ18แล้วก็ไปวางที่8นะครับวางที่หลัก10นะฮะ วางที่8แล้วก็ต่อไปอีก1แต้มครับเป็น9นะฮะ บวกด้วย1นะฮะ ตามสูตรนะครับเป็น8กับ9ชุดนี้นะครับให้8กับ9นะฮะ เขียนผิดไปก็ เลอะเทอะเลยครับนี่ คือของงวดประจำวันที่1เดือน11ครับ8กับ9นะฮะหลัก10นะฮะ ครบแล้วหลัก10ครับเรามาหาหลักหน่วยกันเลยครับ นี่ฮะ มาดูข้อมูลก่อนนะฮะว่ามาตัวไหนฮะ ข้อมูลมันบอกว่าไงบ้างนะครับข้อมูลนี่ฮะก็คือหลักหน่วยหน้า หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยของ3ตัวหน้านะฮะครั้งที่1นะฮะแล้วก็10ของ3ตัวหน้า แล้วก็บวกกับหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะฮะ ของงวดที่1เอามาทำตามนี้ก่อนนะฮะ เป็น หลักหน่วยนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะครับหลักหน่วยฮะ แล้วก็เป็นหลัก10ของ3ตัวหน้า ครั้งที่2ของงวดที่1นะฮะ ชุดนี้บวกกัน แล้วเราก็จะมาบวกกับหลักร้อยของงวดที่2ครับคือตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวิธีการบวกกันเลยครับชุดนี้นะฮะ บวกกันเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปวางอยู่ที่หลัก หน่วยครับ ลองบวกกันดูครับชุดนี้นะครับ5บวกกับ4ได้9ครับ9บวกกับ2ได้11นะครับวางที่1เลยครับ ชุดนี้เราได้ตัวเดียวครับ1ตัวเดียวฮะ ครบแล้วครับ หลักหน่วยกับหลัก10หลัก10กับหลักหน่วยครบแล้วเราก็มาจับคู่กันเลยครับชุดนี้นะฮะ มันจะได้2ชุดด้วยกัน ดูการจับคู่ครับ ก็จะเป็นนะฮะ3 1แล้วก็4 1ครับ แล้วเราก็ไปเช็คผลดูชุดนี้นะครับเป็นไงบ้างฮะ งวดที่1บวกกับงวดที่2ผลก็คืองวดที่3ก็คืองวดนี้นะฮะงวดประจำวันที่1เดือน9เนี่ยเลขที่ออกก็คือ3ตัวบนฮะ3 5 6เลขท้ายอยู่31เข้าที่ตัวนี้ครับ31ฮะเลขล่างครับ เข้าเลขล่างนะครับงวดนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ไปต่อเลยครับ ได้ข้อมูลตัวนี้แล้วได้ผลลัพธ์ตัวนี้แล้วฮะ ต่อไปเราก็จะหางวดประจำวันที่16เดือน9ครับคืองวดนี้นะ16เดือน9นะฮะ ดูว่าผลจะมาตัวไหนนะครับก็คือใช้เลขหลัก ร้อยของงวด1 1นะฮะหลักร้อยงวด1คืองวดประจำวันที่16เดือน8นะฮะบวกกับหลัก10ของงวดที่1ของงวดที่1นะฮะ หลัก10หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2นะฮะ แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วย ของงวดที่2ครับชุดนี้เราก็จะมาเริ่มบวกกันเลยครับ บวกแล้วเราก็จะไปวางที่หลักหน่วยครับ บวกแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะครับ เป็น2กับ4บวกกันได้6ครับบวกกับ0ก็ได้6ครับวางที่6เลยครับ หลัก10เราได้ตัวเดียวครับ หลักหน่วยเราหาได้ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็จับคู่เลยครับ นี้ มันก็จะเป็น46ครับ แล้วก็56นะฮะ เช็คผลครับ ผลการออกรางวัลนะงวดประจำวันที่16เดือน9ฮะ มาจากไหนนะฮะ16เดือน9นะครับ เลขรางวัลที่1นะครับเลขที่ออกก็คือ6 4 6แล้วก็58ครับเข้าที่46ครับ เข้าบนนะ เลขบนครับเนี่ยมันมาล่างสลับบนเลยนะฮะ แล้วก็จะมาดูงวดต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่1เดือน10ครับ1เดือน10นี้ข้อมูลของ1เดือน9กับ16เดือน9บวกกันนะฮะ ใช้เลขหลักร้อยของงวดที่1แล้วก็หลักร้อยของ3สนาครั้งที่1ฮะแล้วก็หลัก10ของ3สนาครั้งที่2ครับบวกกันฮะ ของงวดที่1นะครับ แล้วก็มาบวกกับหลักร้อยของ3สนาครั้งที่2ของงวดที่2ครับชุดนี้เราก็ ทำการบวกกันเลยครับบวกกันเสร็จแล้วเราไปวางที่หลักหน่วยนะฮะ1บวกกับ1ครับ ได้2นะ2บวกกับ5ได้7ครับวางที่7เลยครับตัวเดียวนะ ครบแล้วครับ คำนวณเลยครับ จับคู่เลยครับ เสร็จแล้วจับคู่เลยครับ 77ครับ ชุดที่1นะฮะ77ครับชุดที่2ก็87นะ เดี๋ยวมาดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน10กันครับ มาตัวไหนฮะ งวดประจำวันที่1เดือน10นะครับเลขที่ออกก็คือ3ตัวรางวัลที่1ก็คือ9 7 8แล้วก็77ครับเรามาตรวจผลดูที่เราคำนวณไว้นี่77นี่เขาเรียกล่างครับ แล้วก็87ฮะ มันจะเป็น78ถ้าเข้ากลับกันนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยฮะอันนี้ล่างครับ อันนี้บนฮะ ถูกทั้งสองเลยนะฮะนี่ฮะถูกทั้งบนทั้งล่างเลยฮะสำหรับงวดประจำวันที่1เดือน10นะฮะ ตามสูตรนี้ได้มาอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาต่อกันครับงวดประจำวันที่16เดือน10ครับมาตัวไหนฮะ ตามสูตรนี้เลยนะครับ ก็คือหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2ของงวดที่1ครับ มาบวกกับหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่2งวดที่2ครับ ชุดนี้บวกกันเลยครับบวกเสร็จแล้วเราไปวางที่หลักหน่วยนะครับชุดนี้ฮะหลักหน่วยครับ บวกกันเลยนะครับเป็น0บวกกับ1ได้1ครับ1บวกกับ5ได้6ครับวางที่6นะครับ มัน หลักหน่วยเนื้อหาชุดเดียวตัวเดียวเลยนะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วเราก็มาจับคู่กันเลยนะครับ หากันครบแล้วก็จับคู่ชุดนี้ก็จะเป็น2ชุดด้วยกันนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็น96ครับ แล้วก็จะเป็น06นะฮะ ไปตรวจสอบดูนะฮะงวดประจำวันที่16เดือน10ครับ16เดือน10รางวัลที่1นะครับเลขที่ออกก็คือ058 696แล้วก็61นะครับเลขที่เราทำไว้ก็คือตัวนี้ฮะ96ครับ เข้าเลขบน ดูสูตรนี้มันจะมาสลับกันนะฮะล่างบนล่างบนเนี่ยนะ งวดต่อไปจะเป็นล่างหรือบนเนี่ยจะดูตัวเลขก่อนนะครับว่า น่าสนใจแค่ไหนครับลองดูนะฮะ งวดที่1บวกงวดที่2ครับงวดที่1ก็คือเลขหลัก หน่วยนะหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ ของงวดของครั้งที่2นะครับของงวดที่1นะฮะ แล้วก็บวกหลักหน่วยของงวดที่2ครับชุดนี้เราก็ บวกกันครับแล้วก็ไปวางที่หลักหน่วยนะชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น3บวกกับ3ได้6ครับ6บวกกับ5ได้11นะ11ก็คือ1ตัวเดียวครับวางไปเลยครับ1ตัวเดียวได้ครบแล้วครับ ครบแล้วเราก็จับคู่กันเลยครับชุดนี้ฮะ มาจับคู่ชุดนี้ ตัวที่9นะฮะ ชัดๆนะฮะ เดี๋ยวจะสับสนกันนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็น8กับ9นะครับหลัก10นะ ก็จะเป็น81นะ81แล้วก็91ครับ เป็นไงฮะ งวดประจำวันที่1 เดือน 11ฮะ นี่แหละครับ จะมา บนหรือมาล่างครับตัวเลข ชอบไหมฮะ ตามสูตรนะครับสูตรนี้มันก็จะได้81กับ91 2หางเองครับ ลองไปพิจารณากันดูนะฮะ ถ้าชอบก็ลองเอาไป เสี่ยงกันดูนะ งวดประจำวันที่1 พฤศจิกาครับ พฤศจิกายนนะครับ68ฮะ จากช่อง ส่องหวยครับ นี่เลยครับ แต่ส่วนตัวเองก็ชอบเหมือนกันนะฮะดูตัวเลขแล้วก็น่าลุ้นเหมือนกันนะฮะ มีสิทธิ์มาได้เลยนะครับชุดนี้นะครับ ไม่แน่เลยนะฮะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ ถ้าชอบก็ลองดูนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับดูไป เป็นตัวประกอบเป็นแค่แนวทางนะฮะแล้วก็เอาไป เทียบกับข้อมูลอื่นดูนะฮะแล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับก่อนนำไปใช้นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูชุดเต็มๆกันเลยนะครับว่ามันเข้าตัวไหนกันบ้างนะฮะ มันเข้ากี่งวดนะ ทั้งหมด4งวดเต็มๆนะฮะ มันมีงวดหนึ่งที่เข้าบนล่างเลยนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ก็ ใกล้วันหวยออกแล้วนะก็ พิจารณากันให้ดีนะครับ จับดีๆมีเฮได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ ก็ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ก็ มันก็จะอยู่ที่โชคชะตาของเราด้วยนะครับ ใครที่มีโชค ก็จะได้รางวัลไปนะฮะสำหรับท่านที่ไม่มีโชคก็ถือว่า ก็พยายามเอานะฮะยังไงก็ มันก็จะต้องมีวันของเราสักวันหนึ่งนะฮะขอให้วันนี้ขอให้งวดนี้นะฮะเป็นวันของเราก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยมีโชคเลยนะฮะขอให้ตัวนี้มานะครับแล้วก็ขอให้รวยๆกันนะฮะ สำหรับวันนี้ ก็คงจะ หมดข้อมูลไว้เท่านี้นะครับไว้รอดูวิดีโอหน้านี้จะเด็ดแค่ไหนก็ตามกันดูนะครับเนี่ยช่วงโค้งสุดท้ายนี่นะฮะ แล้วก็อาจจะมี ช่วงวันส่งท้ายนี่ก็จะมีชุดสรุปมาให้ดูกันนะฮะ ตามดูกันนะครับ ทั้งสูตร ดั้งเดิม นะฮะแล้วก็ไปเพิ่มเติมความปังนี่นะฮะแล้วก็สูตรใหม่ ข้ามงวดนี่นะครับ ตามดูกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมันจะถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปแจ้งให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ